ค่ะพี่ยุแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อยุรดาค่ะยุรดาฟาร์มอยู่ตำบลคำพีอำเภอนาแกนครพนมค่ะ
อ๋อค่ะให้พี่ยุพาเด็กๆทัวร์หน่อย
เชิญค่ะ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  ข้าวๆก็50แม่พันธุ์
โอ้50แม่
แล้วก็สองพ่อพันธุ์
สองพ่อพันธุ์
ใช้หลักๆสองพ่อพันธุ์
อ๋
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไม่เช็คไม่เช็ค
อ
อันนี้เขาเหลือคอก
โอ้ ค่ะ
อันนี้ก็พ่อพันธุ์ออสเตรเลียค่ะเอามาไว้ไขว้กัน
อ๋อ
ค่ะไว้ไขว้กันเพราะว่า จะได้ไม่เลือดชิด เชิญค่ะ
ค่ะเข้าไปเลยลูก
อ้าวหญิงจะเข้ามาทำไมนะลูกฮะ
ชื่อหญิง <laughs> ปกติมันได้ออกไปข้างนอกไหมคะหรือว่ามันอยู่ในนี้
อยู่ในนี้ค่ะเพราะว่าพื้นที่มันน้อยและหน้าฝนจะไม่ปล่อย
อ๋อ
หน้าฝนจะไม่ปล่อยเพราะความชื้นสูง
อืม ค่ะ
สัตว์ประเภทนี้เขาจะไวต่อพยาธิค่ะเพราะฉะนั้นความชื้น
อ๋อ
เขาจะไม่ชอบความชื้นความชื้นสูงนี่พยาธิจะทำงานเร็ว
ค่ะ
เราจะไม่ปล่อยค่ะให้กินหญ้าแห้งฟาง
อืม
มองลงสิ
ครับ ดูสิดูสิ
มีน้ำด้วย
อันนี้มีคนแบบมาซื้อไปเลี้ยงดูเล่นไหมคะหรือว่าแบบเรา
มีค่ะมีค่ะเริ่มแรกก็บางคนก็ชอบ
เลี้ยง อืม ค่ะ
เพราะว่าเขาจะเป็นสัตว์ขี้อ้อน
อ๋อ
แล้วก็สูงวัยก็เลี้ยงได้เป็นเพื่อน
อืม
วัยเกษียณอะไรประมาณนี้เพราะว่าที่นี่จะฝึกให้กินอาหารเป็นเวลา
ค่ะ อ๋อ
ให้กินเช้ากับเย็นแล้วก็จะมีฟาง
ค่ะ
ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่แล้วก็ วัยเกษียณ
อืมวัยเกษียณ
เลี้ยงเป็นเพื่อน
ค่ะนี่ไงโอ้โหนี่พ่อพันธุ์นะคะ
ค่ะพ่อพันธุ์ค่ะ
ตัวโตมาก พ่อพันธุ์จากออสเตรเลียเนาะ
แอฟริกา
อ๋อแอฟริกาตัวนั้น
จุดเด่นแอฟริกาก็คือสีเข้มคอลึกค่ะ
อะ อ๋อสีเข้ม
สีเข้มคอลึกเขาจะเด่นเขา
อืมเป็นพ่อพันธุ์
จะเป็นขาวหัวแดง
ค่ะ
ที่นี่จะเลี้ยงแบบลูกผสม
อืม
เลือดสูงค่ะแล้วก็จะมีสายพันธุ์เลือดร้อยก็มีไม่กี่ตัวค่ะ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เด็กๆค่ะ
อ๋อเด็กๆสี่เดือนโอ้4
เด็กๆวัย4 เดือนค่ะ
เดือนตัวโตมากเลยค่ะ
จ้ะ ก็เป็นลูกของ พ่อออสเตรเลียค่ะผสมกับแม่เลือดสูง
<laughs> อ๋อพ่อออสเตรเลีย
เขาจะขี้อ้อนค่ะ
น่ารักจังเลย อันนี้เวลาเราเขาจะสามารถแบบผสมพันธุ์ได้นี้กี่เดือนนะคะอายุ
ถ้าจะให้ดีคือ10 เดือนค่ะ10เดือนเริ่มให้แต่ว่าเขาจะ
อ๋อ
มีความต้องการทางเพศนะตั้งแต่4 เดือนเขาก็กระดิกหางร้องหาผู้ชาย
อ๋อสี่เดือน
ค่ะ
อืม
ก็ยังเขายังเด็กเกินค่ะเพราะว่าหนึ่งร่างกายเขาขยายโครงสร้างยังไม่เต็มที่
ค่ะ อืม ว้าว
สองสาว สองสาว
<laughs>
คือว่าถ้ามือใหม่นี้คือแนะนำให้มาฝึกก่อนหนึ่งคุณต้อง
อ๋อ
ดูแพะเป็นคือหนึ่งแพะป่วยไม่สบายไม่กินอาหารนี่
ค่ะ
เราต้องมีวิธี เบื้องต้นจะทำยังไง
อ่า
ทำเวลาเขาไม่สบายจะใช้ยาตัวไหนต้องมาฝึกฉีดยาเรียนรู้ก่อนค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เป็นความรู้เบื้องต้น
น้องแม่ตัวเล็กอยู่ตรงนู้น
อืม
คุณยายเมื่อกี้น่ะมันดมมือน้องเมฆ
ว้าว ชอบ สักตัวไหมคะ <laughs> อันนี้ถ้าแบบตัวเล็กๆที่เขาซื้อไปเลี้ยงกันนะคะมาพี่ยุบอกราคาได้ไหมคะว่าแบบตัวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ตัวเล็กนี้จะเริ่มหย่านมก็3
อ่า
เดือน4 เดือนค่ะ4 เดือนนี้เริ่มจำหน่ายก็เริ่มตั้งแต่ราคา8,000
อ่า
บาท แล้วก็
อ๋อตัวหนึ่ง
ต้องอยู่ที่ความสวยงามด้วยค่ะ
อ๋อความเป็นสวยงามด้วย
ถ้าราคาเริ่มต้นก็8,000
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเรา4-5 เดือนนี้ก็คือถือว่ารอดแล้วค่ะ คนเอาไปต่อก็เลี้ยงแบบชิวๆ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ในอย่างนี้เล็กๆเนี่ยไม่แบ่งค่ะ เพราะว่าเขายังกินนมแม่อยู่
อ๋อ เด็กอ๋อนี่เพิ่งเกิดใหม่น่าจะสักประมาณ
ประมาณ2 เดือนเดือนกว่าๆ2
2 เดือนเนาะ
เดือนนี่แหละค่ะ
อ๋อ แม่เขาสวยนะ <laughs> เอออันเนี้ยสวย
จ้า สวยใช่ไหมแม่สวย
ใช่ใช่แม่สวย
นิสัยดีด้วย เหมือนเขาจะรู้เรื่องนะ
น้องฟ้า
เราคุยกัน
น้องฟ้ารับ น้องฟ้ารับไปสักตัวไหม
รับตัวเล็ก
มันจำเป็นจะต้องถ้าเอาไปนี้จะจำเป็นจะต้องแบบเอาไปทั้งตัวผู้ตัวเมียไหมคะหรือว่าแล้วแต่ว่าเราแบบ
ถ้าเราเริ่มใหม่นี้เอาตัวเมียไปก่อนค่ะคือว่าเขาได้อายุแล้วค่อยหาตัวผู้ก็ได้
อ๋อเอาตัวเมียไปก่อน อ๋อ
คือว่าตัวผู้นี่มันเป็นสัตว์ที่แบบดื้อ
อ๋อ
ถ้ายังไม่ถึงวัยที่จะผสมพันธุ์ก็อย่าเพิ่งเอาไปเลยค่ะ เอาลองตัวเมียไปเลี้ยงดูก่อน
อืม อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยเขาจะซน
เหมือน ค่ะ
นี่ก็คือผู้ อะไรลูก
เขาก็จะกินอะไรบ้างอะคะแบบเดือน
กินอาหารข้นของแพะก็
อาหารเขา ค่ะ
เช้ามาก็จะให้ผิวถั่ว
ผิวถั่ว
ถ้าเกิดว่าใครมีแปลงหญ้ามีเราหาอาหารเองได้เราก็หาได้ค่ะ หาได้ตามท้องถิ่น
อืม ค่ะ
คือมีกระถิน
กินกระถิน
หญ้า ได้ค่ะได้หมดเลย แต่นี่คือว่าทำไมต้องให้ผิวถั่ว เพราะว่าแพะมันเยอะ
ค่ะ
แล้วการจัดการมีแค่สองคน
อ๋อ
วัตถุดิบแถวนี้กระถินก็มีน้อย มันจะเสียเวลา
อ่าอ่า
เราหากระถินก็เลยว่า ซื้อให้กิน แต่ว่าเราจะมีเวลาไปทำอย่างอื่น
ค่ะ อ๋อ โอ
แล้วก็ต้องจัดระบ้บให้เขาอยู่เป็นล็อกใครล็อกมัน การกินจะได้เต็มที่
อืมค่ะคุณกับพี่ จัดโล
ร้องเหมือนแพะเป็นแล้วเนาะ อย่างรุ่นนี้น่ะ
ค่ะ
ถ้าเปิดแบ่งก็
อืม
5,000ค่ะ5,000ขึ้นเพราะว่าต้องดูขนาดเขาด้วยขนาดเล็กขนาดใหญ่จ้า
อ๋อ ขนาดด้วย อ๋อ
แม่แพ้มันยิ้ม
ต้องจองก่อนไหมคะพี่หรือว่าโทรมาอ๋อ
ไม่ จองค่ะคือว่ามาดูตัวก่อนค่ะชอบ
มาดูตัวก่อน
แล้วค่อยคุยเรื่องราคาค่ะ
อ๋อโอเค
อย่างรุ่นนี้จะเริ่มที่8,000ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าไซส์เขาจะเล็ก
อืม
ตัวนี้จะไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
ไซส์นี้จะเริ่มที่ 8,000เพราะไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอันนี้จะเป็นไซส์เล็กนะคะประมาณ5,000อืม
จ้ะ
เลี้ยง
รุ่นนี้ก็อยู่ที่7,000ราคามันจะไล่ตามระดับ
อ๋อมีราคาไล่ตามระดับ
จ้ะ
แต่สวยสวยมากตัวเนี้ย
มันอยู่ที่ไซส์เขาค่ะคือว่ารุ่นนี้เขาเพิ่ง3 เดือนกว่าๆเกือบจะ4 เดือนแล้วค่ะแยกค่ะแยกนม
อ๋อ
จะน่ารักค่ะ
อ่า
อันนี้จะเป็นตัวเมียเราจะขังคู่กันตัวเมียกับตัวเมีย
ค่ะ
อะไรลูก
อะไรลูก
รุ่นนี้จะเป็น8,500ค่ะรุ่นนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยรุ่นนี้จะเป็นสีน้ำตาลขาวก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ
เหมือน อืม เออเออสีน้ำตาลขาว8,500เดี๋ยวเราต้องถ่ายดูข้างใน
เนี่ยสีน้ำตาลขาว
อ๋อ
หลังเป็นกระดาน
ค่ะ
อะไรลูกฮะอะไรคะ
<laughs>
อะไรคะกินเก่งมากค่ะ
กินเก่งมาก
แต่ถึงเขากินเก่งเราก็มีปริมาณที่ จำกัดว่าสูงสุดคุณต้องกินเท่าไหร่
ค่ะ
อย่างสมมติสองตัวเนี้ย
ค่ะ
ถ้าจะให้ผิวถั่วเช้าหนึ่งก็หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยแกง
อืมค่ะ
แล้วก็ข้าวโพดบด
ข้าวโพดบด
ครึ่งถ้วยครึ่งแก้ว
พึ่งแก้ว
แค่นี้ค่ะแล้วก็ระหว่างวันก็ฟางหรือว่าหญ้าแห้ง
อ๋อ
ตอนเย็นจะมีอาหารเม็ด ตัวละครึ่งแก้ว
อืม หนูก็ใส่ใจเป็นพิเศษเลยนะฟาร์มเรื่องอาหารเนาะ
ค่ะเรื่องอาหารเพราะว่า
ค่ะ
อาหารเราซื้อเราต้องให้เขากินแบบไม่ทิ้งขว้างค่ะต้องกินแบบกินแล้วต้องได้ประโยชน์
ค่ะ อ๋อพี่ยูลองเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าคิดริเริ่มที่จะมาทำฟาร์มเนี้ยเพราะว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแรกเริ่มเลย
อ๋อแรกเริ่มเหรอแรกเริ่มก็คือเลี้ยงวัวอยู่แล้วที่บ้าน
ใช่ อ่าอ่า
พอดีวัวมันก็ ออกยากนะเนาะเราส่งคนยังคำแล้วช่วงนั้นวิกฤตเศรษฐกิจแย่
ค่ะ ค่ะ
สินค้าตามร้านค้า ร้านอาหารเขาก็ ขายของไม่ได้เต็มที่เนาะเพราะว่าโควิดก็เลยหันมาว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เราจะทำยังไงสัตว์สี่กระเพาะเพราะว่าอาหารเราก็มีฟางเราก็มีวัตถุดิบเรามี
อ่า
จะหาตัวไหนมาเสริมไหม
มาเสริมแทนโค
เพราะเราจะรอ ไอตัววัวอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้วมันดันไปไม่ได้แล้วก็เลยลองศึกษาแพะดู
อ่าค่ะ อ๋อ
เริ่มต้นก็ไปศึกษาอยู่บึงกาฬก็ไปศึกษากับวิสาหกิจเขานี่แหละ
ค่ะ อ๋อ
ไม่ได้ลงลึก พอว่าแพะเป็นยังไงอะไร กินยังไง
ค่ะ
ก็ศึกษาตาม YouTube ตาม Facebook
เออ
จ้า คือเราพยายามอย่าหยุดไขว่คว้า
อืมอืมค่ะ
ต้องศึกษาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ความรู้ได้ยิ่งได้เยอะยิ่งดี
เออใช่ไหมคะ
อย่า
น้องฟ้ากลัวเหรอลูก กลัวหรือเปล่า
มาเร็วๆมาเร็วๆเขาตกใจหนูค่ะเขาตกใจหนู
เขาตกใจหนูก็เดินเบาๆสิลูกเดินเบาๆได้ไหมล่ะ เดินเบาๆได้ไหมคะอ่ะเดินเบาๆนะ
มาค่ะมาค่ะมาค่ะ
ไม่ไล่นะ เดินเบาๆนะ โอเค มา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 
ตกใจหนู ไม่กลัวค่ะไม่กลัวค่ะเขาไม่ชนค่ะอยู่นี่ไม่มีแพะที่ดุร้ายค่ะ
<laughs> เด็ก แกกลัว เออไม่มี ไม่ทำอะไรลูก โอ้
มาฝั่งนี้ค่ะ
ค่ะ มาดูไหมคะ มากับคุณแม่มา
เขาจะไปหาลูกเขา
อ่ะ
ไปตามเราล่ะ
เขาจำได้ เขาจำได้จะไปหาลูก
อ๋อเขาจำได้ ระวังอึนะ ระวังอึแพะนะ เขาไปหาลูกเขาใช่ไหมคะ อืม <laughs> อุ้ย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 
น้องโซดา
น้องโซดาคัน <laughs> คันละ คอกหนึ่งออกลูกประมาณ2 ถึง 4เนาะ
2 ถึง 4จ้ะ เนี่ยรุ่นเด็กๆ
ค่ะ ส่วนใหญ่ที่เป็นตลาดนี้ในเมืองไทยหรือว่าเป็นต่างประเทศคะพี่ยุ
ถ้าเป็นตัวผู้ก็ตลาดต่างประเทศค่ะเป็นลูกขุนต้องการมากเลยถ้าเป็นตัวเมียก็ตลาดสายพันธุ์ในประเทศ
อ๋อ อืม ตลาดสายพันธุ์ อืม
โค้กนะ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นยานี่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นโรคอะไรอะคะ
โรคระบบทางเดินหายใจแล้วก็ ท้องร่วงพวกพยาธิมันจะทำให้ท้องร่วง
อืม อ๋อ อ๋อพยาธิที่ทำให้ท้องร่วง
ค่ะ ขี้เหลวขี้ไหลระบบทางเดินหายใจก็คือเกี่ยวกับอากาศเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ไม่ดื้อนะคะ
อะออกมาแล้ว
ไม่ดื้อนะพี่โค้กไม่ดื้อนะ
<laughs>
หนูเล่นกับน้องน้ำแข็งไป ตัวผู้เหรอคะ จ้ะเป็นลูกของตัวใหญ่เมื่อกี้เขาร้องหาแม่
นี่น่ารักนะ เด็กๆชอบนะ
น้ำแข็งกลัวจังเลย
ใครกลัวน้องฟ้ากลัวน้ำแข็งหรือใครกลัวคะ
น้ำแข็งนั่นแหละ
สองพี่น้องสองพี่น้องอ๋อน้ำแข็งกับโค้ก
สองพี่น้อง
โค้กกับน้ำแข็งแม่ชื่อโซดา
แม่ซื้อโซดา โค้กน้ำแข็งโซดา ว้าว สำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะมาติดต่อได้นะคะ ที่ฟาร์มแพะพี่ยุนะคะ ฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครพนมค่ะ อยู่ที่อำเภอนาแกนะคะ
แม่
ก็เป็นความรู้มากๆเลยนะคะ กับเกษตรกรที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ที่จะเลี้ยงแพะนะคะ ฟาร์มพี่ยุนะคะ
เมื่อกี้น้องเมฆลมอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะติดต่อฟาร์มยังไง เดี๋ยวจะมี contact ไว้ใต้คลิปนะคะ ยังไงวันนี้ทางรายการขอบคุณพี่ยุมากนะคะ
ค่ะค่ะ
ที่ให้เด็กๆมาชมฟาร์มนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ขอให้ธุรกิจเนี่ยเจริญยิ่งๆขึ้นไปเนาะส่งออกร่ำรวยค่ะขอบคุณนะคะค่ะไปค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว้าว
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs>
แต่ว่าเจ้าจากมึง พี่ว่าน่ะอยากให้คุณแม่น่ะให้เสียใจ
ไปเที่ยวเหนื่อยฮะ ฮะอะไรนะ
พี่ว่าน่ะเสียใจน้องเมฆเลย
หรอ ไม่กินเปื้อนเหรอ ไหนรสไหนอร่อยน้องฟ้าอร่อยไหมรสนี้
อร่อย
รสส้ม
คนน้องเมฆอร่อยจนตัวแตกเลย
เหรอ
แล้วก็อร่อยจนตัวแตกแล้วไม่เห็นน้องเมฆจะตัวแตก
อืมไปเที่ยวมันเหนื่อย
มันตัวแตกแล้วก็ต่อน้องเมฆแล้ว
อร่อยมากๆเลยนะ